ไปขึ้นเรือ เดี๋ยวมารับตอน เดี๋ยวรับมาตัว มันไปขึ้นเรือ
นั่งลงดีๆ อย่าลุกขึ้นไปนะ
ขอถ่าย
เลยเรือ บ๊ายบายเรือ บ๊ายบายเรือ
เดี๋ยวมารับตอนเย็น
เออ มารับน้องโต้ตอนเย็นนะเรือ
ฮะ อะไร ใครทิ้ง
ใครทิ้งขยะวะ
ใครทิ้งขยะนานบนน้ำ
ใครทิ้งขยะวะ บ๊ายบายเรือ เรือ
มามาอย่างคานี่ มามาอย่างคา
เรือมาแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเรือ
เอาก่อน เอาก่อน
เดี๋ยวกลับมารับด้วยนะเรือ